สวัสดีค่ะข้าวหอม สวัสดีค่ะกันกวี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับการ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่าวันคาบนี้ สิบนาทีก่อนเรียนคาบแรกก็จะเป็นการโฮมรูมนะคะ วันนี้มิกก็ยังจะต้องย้ำเรื่องเดิมอยู่ เพราะว่าเหลือเวลาอีกประมาณแค่ ไม่ถึงเดือนแล้วนะคะ กับการที่หนูจะต้องเรียนแล้วก็เคลียร์งาน เรื่องแรกสำคัญเลย เรื่องการส่งงาน การเคลียร์งานนะคะสำหรับนักเรียนนะคะที่ติดศูนย์ ติดรอ มิดฝากเลยนะคะเผื่อนักเรียนออนไลน์ หัวหน้าออนไลน์เผื่อตามเพื่อนได้นะคะ หนูลองตามเพื่อนถามเพื่อนดูซิว่าเพื่อนได้แก้ไปหรือยัง อย่างเช่น กระวาน มูตา เหนือ ตะวัน นะคะ ลองหัวหน้าออนไลน์ลองตามเพื่อนดูนะคะสำหรับ onsite ตอนนี้มิดให้เพื่อนเขาจับเป็น buddy กันในการแก้แล้วนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนที่มาเรียน onsite ที่ติดมิดก็เลยให้แก้เรียบร้อยแล้ว หัวหน้าออนไลน์ลองช่วยมิดหน่อยนะคะ ลองตามมิดหน่อยนะลูกนะว่า อ่า กระวานท็อปอ่ามีท็อปด้วย เข้ากล้องจดไว้หน่อยนะลูก แล้วก็ ตะวัน ได้ทำการแก้หรือยังนะคะ เพราะว่ามิดติดต่อไป
ต๊อบบอกว่าต๊อบแก้แล้วนะคะ
ท็อปแก้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วหนูได้ติดต่อไปที่กระวานมุตา เหนือ แล้วก็ตะวันบ้างไหมลูกเพราะว่ามิดทักไปแล้วเขาไม่อ่าน
หนูติดต่อไปที่กวานกับเหนือแล้วค่ะแต่เหนือเขาอ่านแล้วไม่ตอบส่วนกวานบอกว่า ยังไม่ได้แก้ค่ะกำลังแก้ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ นั้นเหลือที่มุตา นะคะ มุตาอีกคนนึงนะลูกนะ ลองถามดูนะคะ เดี๋ยวให้หนูฝาก เดี๋ยวเราซื้อฝากอ่าข้าวหอมหน่อยนะคะ ส่วนสำหรับนักเรียน onsite อันนี้เราเคลียร์กันจบแล้ว เพราะว่าเราให้จับ buddy มีคนดูแลให้ เพื่อนหนึ่งคนต่อเพื่อนที่ดูแลหนึ่งคนต่อเพื่อนที่ติดศูนย์อีกสองคนนะคะหนึ่งต่อสองในการดูแล เป็นงานหนักอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือฝากเลยเรื่องหลักๆ เพราะว่าเหลือเวลาอีกวันนี้ก็วันที่สามถูกไหมคะ วันที่สามถ้าเรานับไปเดือนนี้เรามีแค่ยี่สิบแปดวัน ลบออกไปสามวันก็จะเหลือยี่สิบห้าวัน ลบเสาร์อาทิตย์อีกสี่สัปดาห์หนูก็ลบออกไปเสาร์อาทิตย์ลบออกไปอย่างละเท่าไหร่ อ่าสองมีถ้าหมุนมีสี่สัปดาห์ก็ลบไปแปดอีก อ่าเหลือกี่วัน ยี่สิบห้าลบแปด สิบเจ็ดวัน สิบเจ็ดวันบวกกับวันที่สิบหกที่หนูต้องปิดเรียนอีก เพราะว่าวันอะไรคะ อืมนั่น ไม่รู้เลยอยู่ยังไงเป็นพุธหรือเปล่า อ่าวันมาฆะถูกต้องก็จะเหลือเวลาเรียนอีกแค่สิบหกวันกับการเคลียร์งานนะคะ มีงานอยู่หนึ่งงานก็คืองานของมิสแอน อันนี้ไม่ทราบว่ามิสแอนสั่งออนไลน์แล้วด้วยใช่ไหมอ่าอัดวิดีโอจำได้ไหมคะ ที่ให้อัดวิดีโออะไรนะ เรื่องอะไรนะ เรื่องที่เราสนใจความยาวแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น อัดส่งด้วยนะลูกข้าวหอมกันยังไงตามเพื่อนด้วยนะคะ มิสแอนเขาให้เวลาแค่สามวันใช่ไหมจนถึงวันเสาร์ใช่ไหมคะ หนูต้องส่งนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวหนูจะติดไว้อีกนะลูกนะ แค่เรื่องที่เราสนใจอัดวิดีโอแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น ความยาวแค่หนึ่งนาทีนะคะ อันนี้หนึ่งงาน แล้วก็วิชาอื่นด้วยนะคะ ที่เป็นของ teacher หรือที่เป็นของครูไทยไม่ว่าจะวิชาอะไร มิสอยากฝากให้หนูตามให้ครบ ให้ครบนะคะ ส่วนใหญ่ก็ตอนนี้คุณครูเขาเริ่มทยอยที่จะตามงานหนูแล้วนะคะ อย่าอย่านิ่ง เวลาที่คุณครูเขาทักไลน์หนูไปหรือว่าทักบอกเข้าไปในกลุ่ม หนูอย่าแค่นิ่งอย่างเดียว อย่าอ่านแล้วทำตัวเฉยๆไม่เอา ตอบรับนิดนึงนะคะ รับทราบหน่อยนึงนะคะ ไม่เอานิ่งไปเลย นิ่งหาย อ่านไลน์แล้วไม่ตอบ ไม่หือไม่อือไม่เอาแบบนั้นนะคะ ฝากต่อไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเทอมนี้เลยก็คือเรื่องการติดศูนย์ติดรอของเทอมนี้ถ้าหนูไม่ส่งงาน หนูจะต้องมาแก้ในช่วงที่เพื่อนทุกคนปิดภาคเรียน เพื่อนก็จะเริ่มปิดตั้งแต่เดือนมีนาวันที่สี่เป็นต้นไป ไปเปิดอีกครั้งหนึ่งก็คือเดือนพฤษภากลางเดือนนะคะ กลางเดือนพฤษภา เราจะปิดภาคเรียนไปประมาณสองเดือนกับอีกครึ่งหนึ่งสองเดือนครึ่งประมาณนี้ ถ้าหนูติดศูนย์ติดรอของเทอมที่สองหนูต้องมาแก้ในช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาช่วงเดือนนั้น ที่เพื่อนทุกคนเขาปิดภาคเรียนไป บางคนอาจจะไปเที่ยวไปต่างจังหวัด แต่เราทำไมต้องมาโรงเรียนมาแก้นะคะ มาเช้ากับเย็นนะคะ ไม่ใช่ว่าหนูจะมากี่โมงก็ได้ หนูจะกลับกี่โมงก็ได้ ไม่ได้นะคะ มาเช้ากับเย็นจนกว่าหนูจะแก้เสร็จทุกวิชา เท่ากับหนูต้องมาเกือบทุกวัน แล้วแต่แต่แล้วแต่วิชานะคะ ว่าคุณครูเขาจะให้เวลาในการแก้กี่วันสมมติหนึ่งวิชาให้เวลาในการแก้สามวันสามวันนี้หนูมาแก้ภาษาไทย อีกสามวันข้างหน้าหนูอาจจะมาแก้ภาษาจีนสามวันถัดไปหนูอาจจะมาแก้วิชาวิทยาศาสตร์ ถ้าหนูติดกี่ตัวก็ว่ากันไปนะคะ อันนี้เรื่องใหญ่ฝากเลย ฝากออนไลน์ด้วย หัวหน้าฝากลองติดต่อเพื่อนหน่อย เพราะเพื่อนบางคนส่วนใหญ่ทำไมคะ ไม่เข้าเรียน มิตรไม่เคยเห็นเลย หลังๆมาไม่เคยเห็นชื่อเลย ไม่เข้าเรียนแล้วก็ค้างงาน การที่หนูไม่เข้าเรียน แต่ถ้าหนูตามงาน มิตรยังพอเข้าใจได้อะแต่นี่คือหนูทำไมลูกไม่เข้าเรียน ไม่ตามงาน ไม่ทำอะไรเลย จะต้องทำยังไง หรือจะต้องติดไปอีก ติดไปอีกก็ได้นะคะ ใครอยากลองลองดูก็ได้ แต่เรื่องแบบนี้เราไม่จำเป็นจะต้องเจอกับตัวเองก็ได้ เราดูจากเพื่อน เราก็น่าจะรู้แล้วว่ามันเหนื่อยแค่ไหน เรายอมลำบากตั้งแต่วันนี้แล้วไปสบายอยู่วันข้างหน้าจะดีกว่า ดีกว่ายอมสบายตั้งแต่วันนี้โอ้เลือกสบายเลยไม่ทำไปลำบากอยู่วันข้างหน้า ในขณะที่เพื่อนทุกคนกำลังสบาย คิดเองนะคะ ฝากนะออนไลน์นะคะ เดี๋ยวฝากหัวหน้าตามเพื่อนหน่อยนะคะ มิดตามแล้วแต่ว่าเพื่อนไม่อ่าน เดี๋ยวอีกนิดนึงมิดก็จะโทรหาผู้ปกครองละนะคะ เดี๋ยวมิดจะทักหาข้าวหอมอีกรอบนึงนะลูก โอเคนะลูกเดี๋ยวคาบต่อไปเรียนวิชาอะไรคะ อ่าเรียน English teacher มารออยู่แล้ว โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเจอกันนะคะ ในคาบลูกเสือ หวังว่าจะมีนักเรียนชั้นม .หนึ่ง ทับสองเข้ามากกว่านี้นะคะ ในคาบลูกเสือยังไงฝากตามเพื่อนเข้าด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ สวัสดีนะคะข้าวหอมกันกวี
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะลูก